สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านพลวงหมู่ที่ หก ตำบลคอโค อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด นะครับสองไร่สองงาน บอกราคาขายเลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่ สองไร่สองงาน ขายยกแปลง หกแสนแปดหมื่น บาท นะครับ ถือว่าราคาเนี่ยเหมาะสมมากๆนะครับ เพราะว่าที่ดินนี้อยู่ติดกับชุมชน นะครับ เหมาะที่จะทำบ้านสวน นะผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ย เนี่ยแปลงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีถนนสองด้านนะครับเนี่ย ด้านนี้ก็จะไปทางทิศใต้ตลอดแนวนะครับโน่นเลยไปถึงต้นไม้โน่นนะครับ แล้วก็พื้นที่ ไปทางทิศตะวันตกเนี่ยตรงนี้เลยครับหนึ่งคันนา เนี่ยครับหน้ากว้าง แล้วก็ยาวไปนู่นเลยครับไปถึงต้นไม้นู้นไกลๆนู่นเลยครับ เป็นแปลงสวยเลยนะครับสองไร่สองงาน นะครับ แล้วก็ถนน มีสองด้านเลยนะครับเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เนี่ยถนนนี้ก็จะยาวไปนู่นเลยครับไปถึง นะครับขาวๆนู่นก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ สีขาวๆนี่ก็จะเป็นทางเลี่ยงเมืองคอโคนะครับ ซึ่งก็เป็นถนนที่ เนี่ยครับขาวๆนี่นะครับ เป็นสะพานนะครับ เป็นถนนทางเลี่ยงเมืองคอโค นะครับอยู่ในพื้นที่ของ ตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่ เนี่ยตรงนี้ครับถนนสองด้านตรงนี้เลยนะครับนี่ มองเห็นชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่ดินที่น่าสนใจ นะครับส่วนสถานที่ที่สำคัญสำคัญเนี่ย นะครับที่อยู่ใกล้ๆ นะครับก็จะมีโรงเรียนบ้านลำชี นะครับวุฒิวงศ์ราชสงเคราะห์นะครับ เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมปีที่หกนะครับ เป็นโรงเรียนรัฐบาลนะครับที่ได้มาตรฐาน นะครับ แล้วก็สถานที่ที่ใกล้อีกก็คือ นะครับสถานีรถไฟลำชี นะครับก็เป็นเป็นการใช้บริการของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็มาจากจังหวัดสุรินทร์ นะครับก็จะมาถึงสถานีรถไฟลำชี นะครับถ้าเราจะไปทางกรุงเทพก็ต่อด้วยนะครับสถานีรถไฟนะครับหนองเต็ง แล้วก็อำเภอกระสังไปที่สถานีรถไฟ นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ทั้งโรงเรียนบ้านลำชีแล้วก็ สถานีรถไฟลำชีก็อยู่ใกล้ๆกับที่ดินแปลงนี้นะครับ แล้วก็สถานที่ที่ใกล้อีกก็คือนะครับ ห่างจากถนนทางหลวงแผ่นดินสาย สองสองหก นะครับสุรินทร์ลำชี นะครับเข้ามาตรงนี้นี่ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นครับ แล้วก็สถานที่ที่อยู่ไม่ไกลเช่นกัน นะครับนั่นก็คือปั๊มน้ำมันปตท นะครับปั๊มก๊าซของ แอล พี จี และก็ศูนย์จำหน่ายรถนะครับ ของ เอ็ม จี นะครับโอ้ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ แล้วก็มีสถานที่ที่สำคัญอีกก็คือสหกรณ์ เครดิตยูเนียนคอโคจำกัดนะครับเป็นสถาบันการเงินที่ นะครับระบบเงินกู้ที่โอ้ดอกเบี้ยต่ำที่สุดนะครับ ดอกเบี้ยต่ำต่ำนะครับ แล้วก็สถานที่ราชการอีกก็คือ นะสำนักงาน นะครับเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรจังหวัด แล้วก็สถานีนะครับทดลองหม่อนไหมจังหวัดสุรินทร์ นะครับห่างจากตรงนี้ไปประมาณทักสามกิโลเมตรครับโอ้ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ นะครับจับพิกัดทาง จี พี เอส เลยนะครับประมาณ เจ็ดกิโลเมตรเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้โหถือว่าไม่ไกลนะครับ เนี่ยถนนเส้นนี้ก็ ตลอดแนวเลยนะครับตรงนี้ไปไปถึงต้นไม้นู้นก็เนี่ยครับนี่ นะครับเป็นที่หน้ากว้างนะครับสองคณาเนี่ย ในคณาแรกและคณาที่สองตรงนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นเลยครับไปถึงต้นไม้นู้นนะครับเดี๋ยวต้นไม้นู้นไกลๆนู้นเลยครับ แล้วก็ถนนทางเข้าตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เจ้าของมีความตั้งใจ นะครับทำถนนเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้มีทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับ เหมาะมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา นะที่ดินที่จะมาทำเป็นบ้านสวน นะครับเพราะว่าเป็นที่ดินที่อยู่ติดกับชุมชนเลยนะครับ เนี่ยชุมชนก็จะมองเห็นบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ อยู่ในพื้นที่ของบ้านพลวงหมู่ที่หก ตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนื้อที่สองไร่สองงานขายยกแปลง หกแสน แปดหมื่น บาทนะครับโอ้ทุกวันนี้ที่ดินนี่เขาขายกันนะครับ หนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยเขาขายกัน ห้าแสน บาทนะครับ แต่แปลงนี้นะครับ สองไร่ นะครับสองไร่สองงาน ขาย หกแสนแปดหมื่น บาทโอ้โห ถือว่าสุกถูกแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นสนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หมายเลขโทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า นะครับวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับ ที่ไว้วางใจ นะครับติดต่อให้ผมครับได้มีโอกาสมาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขาย ที่ดินแปลงนี้ต่อไป ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ที่ได้ช่วยติดตามนะครับมาเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ด้วยกันละกันเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ